สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับในส่วนของ Smart Watch รุ่น Huawei watch GT ห้า นะครับ ไม่ใช่ตัว Pro เนาะ ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีดำนะครับ เป็นตัวสีดำนะครับ เป็นตัวเบสิกและก็ถูกสุดของรุ่นนะครับ หน้าปัด สี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็เป็นหูฟังนะครับที่แถมมาในส่วนของการ ซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะครับนี่ผมผ่านช่องทาง Lazada นะครับ ก็จะเป็นหูฟังตัวนี้ที่แถมมานะครับ ถ้า Pre-order ถ้าจะไม่ผิดก็จะแถมเป็นตัวอีกรุ่นหนึ่งที่มีราคาสูงกว่านี้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยก็ ราคาต่ำกว่านะครับ ก็ ก็ยังดีที่แถมมานะครับ ทีนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกที่ผมนะครับหันมาใช้นะครับ ลองอยากจะลองดูนะครับในส่วนของ Huawei watch GT เนื่องจากได้รับ ข่าวสารแล้วก็ เพื่อนสมาชิกนะครับ แล้วก็ต่างๆเนี่ย บอกข้อดีมาเยอะนะครับ แล้วก็เป็นที่เลื่องลือว่ามันดีนะครับ ส่วนตัวยัง เคยใช้นะครับเป็น Apple Watch นะครับ เป็นตั้งแต่ซีรีส์สี่ ซีรีส์เจ็ด แล้วก็ซีรีส์แปดนะครับ แล้วก็ มาลองตัวนี้ดูนะครับ ซึ่งตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ นะครับ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่ผม เปลี่ยนไปใช้ iPhone นะครับ ตอนนี้ผมใช้ เอ็กซ์ สองร้อย Pro อยู่นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ แต่สมมติว่าอ่ะผม ต่อไปข้างหน้าผมเปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ สองร้อย Pro ผมเปลี่ยนเป็น iPhone นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อตัวนี้ต่อไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องขายนะครับ อ่ะทีนี้มาดูครับ ว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ มีซีลอย่างดีนะครับ ซีล อันนี้ผม เดี๋ยวนี้ก็ ฉีกซีลไปเลย โอเค ส่วนหูฟังเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยแกะกล่องนะครับ ขอให้เห็นแค่ตัว สมาร์ทวอทช์พอนะครับ อ่ะ texture หน้ากล่องก็ ดูพรีเมียมนะครับ ดูพรีเมียมดูดีเลยนะครับ การแกะกล่องก็สไตล์ฝานะครับ ที่จะต้องออกมาแบบนี้ปึ๊บ อ่ะ พอแกะออกไปนะครับ ก็จะเห็นตัวเรือน นะครับ จะเป็นเห็นตัวเรือนเลยนะครับ ซึ่ง ก็จะมีภาษาจีนนะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษตรงนี้ด้วย นะครับ อ่ะ ตัวเรือน ปึ๊บ อ่ะ ตัวเรือนก็จะมี กันกระแทกอยู่นะครับ ตัวบล็อกอยู่หนึ่งชั้น นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพักก่อนนะครับ เครื่อง น้ำหนักของตัวเครื่องก็พอมีน้ำหนักนะครับ อ่ะ อันนี้กล่องนะครับ ก็เป็น texture จะเป็นคล้ายๆ Kevlar นะครับ ที่คาร์บอนนะครับ ที่ดูหรูหรานิดนึงครับ อ่ะ พอเปิดปุ๊บขึ้นมาแบบนี้ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ น่าจะเป็นสายชาร์จมั้งครับ อ่า จะเป็นสายชาร์จที่เป็นระบบไร้สายนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมมี มีอยู่แล้วก็น่าจะไม่ใช้ก็เก็บไว้ ทีนี้มาดูฝั่งนี้ต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นแมนนวลนะครับ คู่มือ user manual อาจจะเป็น warranty card ครับ อ่ะ warranty card แล้วก็จะเป็นในส่วนของ แมนนวลนะครับ แมนนวลที่มีภาษานะครับ หลายภาษาเลยนะครับ อ่ะ โอเค มีประมาณนี้ครับ มีแค่นี้ อย่างอื่นก็ไม่มีนะครับ หมดแล้วทีนี้เรามาดูตัวเครื่องกันนิดหนึ่งครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็ขออนุญาตดูในส่วนของรอยนะครับ ว่ามีหรือไม่นะครับ ตรวจสอบตัวเครื่องนิดนึง ก็ยังไม่เห็นนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยทำมาจากสเตนเลสสตีลนะครับ ซึ่งมีความทนทานแล้วก็ดูหรูหรานิดนึงนะครับ แล้วก็เม็ดมะยมก็ texture ดีมากนะครับ ดูสวยเลย แล้วก็มีสลักนะครับ สกรีนว่า Huawei Watch GT นะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตนะครับ ปึ๊บ อืม อันนี้ฟิล์มครับ อ่า หน้าจอก็ขนาด สี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ชายนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็น สี่สิบเอ็ด นะครับ ถึงจะเหมาะ เพราะว่าจริงๆแล้วข้อแขนผมก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ แต่ว่ามันก็รุ่น สี่สิบเอ็ด เนี่ย ดูรูปแบบแล้วนะครับ ดูตัวเรือนแล้วจะออกไปทางหวานๆนะครับ ซึ่ง <laughs> น่าจะผมก็น่าจะไม่กล้ากล้าสวมนะครับ ทีนี้ลองดูสายนิดนึงนะครับ อ่ะ สายก็มีตรงนี้ Huawei Watch นะครับ หัวเป็น Huawei นะครับ สลักอยู่เหมือนกัน อ่ะ ตัวสายก็มีความยาวนะครับ แล้วก็คุณภาพของสายก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มีความลื่นนะครับ ไม่ ไม่เหนียวนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เราลองดูว่าเปิดเครื่องกันดีกว่าครับ อืม ไม่แน่ใจว่าจะต้องชาร์จหรือไม่นะครับ เพราะว่าลองดูแล้วยังไม่เห็นการเปิดเครื่องนะครับ ก็น่าจะต้องชาร์จก่อนนะครับ อ้อ <laughs> ต้องเปิดตรงนี้ครับ <laughs> แหม ผมก็ไม่ ไม่ทราบนะ ก็ลองกดปุ่มมะยมดูก็เปิดเครื่องได้เฉยนะครับ อ๋อ ก็คือขึ้นโลโก้เป็นหัวเว่ยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Harmony โอ เอส นะครับ เป็น Harmony โอ เอส อืม พอเข้าหน้านี้มานะครับ โอ้ อ่า พอเลื่อนเม็ดมะยมก็จะมี feedback นะครับ เป็นสั่นนะครับ คล้ายๆ Apple Watch นะครับ ก็สั่นรู้สึกดีอยู่นะครับ รู้สึกแรงอยู่นะครับ อ่ะ ก็มีภาษาให้เลือกเยอะนะครับ โอ้ ดูเมนูเหมือนจะลื่นไหลดีมากนะครับ ลื่นไหลดีมากเลยนะครับ อืม ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวในส่วนของรีวิวเดี๋ยวจะตามมานะครับ ก็ขออนุญาตไป อ่า set up เครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูรีวิวอีกรอบหนึ่งครับ